เด็กๆมา
ได้ที่คลินิกของครอบครัวหล่มเก่า
มาเร็วมาใส่สายจูงก่อนมา
หรือว่าอาสาสมัครประจำหมู่บ้านของท่านตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปได้เลย
มาเร็วๆ ไปไหม ใครจะไปเที่ยวทุ่งนาบ้าง ยกมือขึ้น เย้ มา
แล้วก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่า
พี่ขามมาใส่สายจูงก่อน
จะได้ฉีดนะคะ
ไปไหมขามจะไปเที่ยวเปล่า
ปีนี้ถ้าท่านจะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะเขามีเงื่อนไขแล้วก็กฎเกณฑ์ของแต่ละจังหวัดอย่างชัดเจนว่า
มาตูม อย่าพึ่งใจเย็นอย่าพึ่งแม่ใส่ให้ก่อนเร็ว มาตูมมานี่
ท่านจะต้องได้รับวัคซีนครบสองเข็มถึงจะได้โดนกักตัวนะคะ
มาค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วก็เลยจะพาเด็กๆไป
โดยเฉพาะคำสั่งจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราฉบับล่าสุด
วิ่งเล่นทุ่งหญ้าสะวันนาไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างมาตูมมานี่ก่อนลูก
มาตรการการเดินทางเข้าเข้ามาจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
มาขามก่อนก็ได้มา
ก็คือถ้า
มาขามมา มาขามมาหาแม่ก่อน
ท่านได้รับวัคซีนครบสองเข็มมาแล้วไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน
มันก็จะมีความวุ่นวายประมาณนึงนะคะกว่าจะพากันไปได้เนี่ยมาค่ะมาหาแม่ก่อน
หรือฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งมาแล้วไม่น้อยกว่าส
อ่ามาค่ะเป็นคนเก่งที่สุดของแม่
องสัปดาห์ท่านเดินทางเข้ามาได้โดยไม่ถูกกักตัวนะคะโดยไม่ต้องกักตัว
ไปเรียกน้องมาก่อน ไปเรียกน้องมาให้แม่ก่อนไปเรียกน้องตูมมา เร็วๆ ไปเรียกมาตูมมาให้แม่ก่อนเร็ว
แต่ถ้าท่านได้รับวัคซีนครบสองเข็ม
มาใส่ใส่สายจูงก่อนนะคะ
แต่ยังไม่ครบเจ็ดวัน หรือฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งแต่ยังไม่ครบสามสัปดาห์ท่านเดินทางเข้ามาได้เช่นเดียวกัน
ครับผม น้องขามพร้อมจะไปเที่ยวแล้วแม่ แม่พาขามไปเร็วๆ เอาไปเอาตูมมา เอาเรียกตูมมา
แต่จะต้องถูกกักตัวสิบวัน
เอาเรียกตูมมา ไปไปเรียกน้องตูมมาคราวเนี้ย
นะคะเพราะฉะนั้นจะต่างกันนะคะ
โอ้
และกรณีสุดท้ายก็คือหาก
ยไป มาตูม มาหาแม่มาตูม
ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนแม้
มาตูมมามา
เดียวเลย
มาตูมเร็วมาตูมมา
หรือว่ามีผลการตรวจหาเชื้อโควิด
เนี่ยค่ะมาตูมจะรู้จักชื่อตัวเองแล้ว
สิบเก้า มาแล้วไม่เกินสามวัน ก็เดินทางเข้ามาได้เช่นกันแต่จะต้องถูกกักตัวสิบสี่วัน
รู้จักชื่อตัวเองเก่งเรียกเท่าไหร่ก็ ได้ยินนะอยู่ไกลอยู่หลังบ้านมานี่ตูม
อันนี้ก็เป็นมาตร มาตรการในการเดินทางเข้ามาในจังหวัดเพชรบูรณ์
มาตูมมาใส่สายจูงจะไปไหมไปกับพี่ขามเปล่า
ซึ่งดิฉันก็เชื่อว่า
ไม่สนโนสน โนแคร์
หลายๆจังหวัดนะคะก็ที่กัน
ไปไหมขามไปแล้วอุ้ยเย็นวันนี้อากาศดี
และที่สำคัญ
มาตูมมาหาแม่เร็วตูมไปแล้วเที่ยวกันแล้ว
ความร่วมมือนะคะทุกท่าน
มาตูมมา
ก่อนจะออกไปทำธุระนอกบ้านหรือออกนอกบ้านก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยกันด้วยอีกครั้ง
แม่ไปเล่นน้ำอีกแล้วอ่ะ มอมแมมอ่ะ
หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะและที่สำคัญถ้าเรา
มาเร็วอ้วนมาเร็ว โอ้วิ่ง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 
ท่านพ้นจากมือ
ใส่สายจูงก่อนนะ
ล้างมือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆก็จะดีมากขึ้น
เดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะ
นะคะก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกัน
จ้าอย่าพึ่งนะ
ในช่วงนี้เราไปพักรับฟังผลงานเพลงสักหนึ่งผลงานเพลงนะคะช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
มามาใส่สายจูงก่อน ตูมไม่ดื้อสิ ให้แม่ใส่สายจูง เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นลูก น้องตูมยังไม่ได้ใส่ ขำกำลังจะบอกว่าตูมช้า มันจะมืดแล้วแม่จะไม่ได้พาเดินนาน ตูมช้า ใช่ไหม อ่า <laughs> ตูมช้า ตูมช้า เอ้า รอบนี้ใส่ใส่ใส่จูงจ แน่นะผ่านไปกี่วันนี้เนี่ย โอ้ ทำไมมันอ้วนขนาดนั้นน่ะ ไปเด็กๆยืนลุก ไอ้ก้อนขนุนไป ไปเร็ว ก้อนขนุนของแม่ หอมใช่ไหม อืมไป ลุก
ไม่ ไม่
ไหวไหม ไหวไหมตูมไปเป้า
ไม่
ตูมไม่ไปเหรอ ตูมไม่ไปจริงเหรอ
ไม่ ไปไหนกัน
ตูมไม่ไปเหรอ
ไปไหนกัน
ไปเดินเล่นลูกอากาศดีวันนี้เย็นเย็น เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วมันเย็นดีนะไปพี่ขามเขาพร้อมแล้วเนี่ยดูพี่ขามเขาดิ
ไปตูม
เร็ว
ไปทุ่งหญ้าสะวันนาพี่ขามกันเร็ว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 ไปเร็ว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 ไปไปไป
เร็วเรียก
กินอีกแล้ว
เรียกน้องโดยการเหยียบ แม่ไม่ต้องเอาตูมไปใช่ไหมไปไปกันสองคนก็พอ ตูมอยู่บ้านเหรอตูมไม่ไปเหรอ
ตูมกินก่อนแม่
ตูมไม่ไปใช่ไหม พี่ขามเขาจะไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวตกรอบนะแม่พาตูมไปรอบหน้างั้นไปรอบไปพี่ขามพี่ขามหน่อย ตกรอบนะตูมนะ
ไปก็ได้แม่
ไม่ยอมตกรอบใดๆทั้งสิ้นตูมจะไป ไปเราอะเห็นไหมเนี่ยพี่เขาพร้อมแล้วนะรีบเปิดประตูนะรีบเลย ขามใจเย็นขามรอน้องอ่ะนี่นี่น้อง
ทุ่งหญ้าสะวันนาของพี่ขาม
โอ้ ฉันว่าต้องไปซื้อสายจูงแบบที่มันพ่วงอ่ะ ใจเย็นขามใจเย็น วิ่งไม่ไหว ปล่อยจะดีไหมเนี่ยปล่อย
เช็คอิน เช็คอินทุกที่เลย อันนี้นะคะ ทุ่งหญ้าสะวันนาเปลี่ยนไปแล้ว
เช็คอินก่อน เช็คอินก่อน นะเด็กๆนะว้าวจิงโจ้เลยกระโดดเป็นจิงโจ้เลย
มืดแล้วนะคะ กลับบ้านก่อนนะทุกคน
เหมือนจะไม่อยากกลับง่ายๆอ่ะ
ไม่ได้ลูกกองไม้
ได้ไม่ได้มันเป็นไม่นี้ ไม่ไม่ไม่ ตูมตามมารับ
อ่ะ แม่หมิวจอดรถไว้นอกบ้าง เอารถเข้าบ้านกันลูกไป วิธีเดิมนะครับ
ขึ้นรถ เด็กๆขึ้นรถ
โอ้โห ไม่รู้จะขึ้นตรงไหนเลย
อะ
ข้างๆนั่นแล้วกัน
ด้านหน้าเลยอ่ะพี่ขามขึ้นรถเป็นโชเฟอร์เลยลูก โชเฟอร์ต้องขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถเร็วนะ
พี่ตูมหนูต้องก้มนะลูก วิธีเอารถเข้าบ้านอีกแล้วนะฮะ
อ่ะขึ้น ไปโอ้แย่งกันขึ้นอ่ะ ตูมชะ ตูมตูมขาสั้น
อ๋อตุ้มขึ้นไม่ไหวฮะแม่ฮะ
โอเค ไปเปิดบ้าน
แล้วเข็นรถเข้าเหรอ <laughs>
พอสตาร์ทรถปุ๊บหนีเลยนั่งหน้าตรงเลยเตรียมพร้อมมาก
บอกว่าจะไปไหนกันลูก
แม่ไม่ได้ไปเที่ยวเอารถเข้าบ้านเฉยๆ
ดูปฏิกิริยาคนโดนหลอกนะครับ นึกว่าจะได้ไปเที่ยวนะครับ ปรากฏว่า แม่เอารถเข้าบ้านครับ ไปเข้าบ้านกัน
เข้าบ้านกันนะ
ได้นั่งสักหน่อยก็ยังดีนะลูกเนาะอาเทเชียร์ไป
อืม อย่างหล่ออ่ะ
อ๋ออ้าว ทำไมมันสั้นอย่างนี้ล่ะ
<laughs>
เท่เหลือเกิน
ไปไปต่อแม่ไปต่อ
พี่ไม่ปิดประตูหน่อย แม่ปิดประตูให้แม่หน่อย
อืมไม่ครับคุณตูม
ตูม หนูจะไปไหนลูก
โอ้โห
ข้าหนูเท่มาก
คุณขามครับ เย็นๆนะฮะ ไม่อยากไปต่อ
อ้าว ทำไมไม่ไปไหนอะนะ ตูมกำลังฟินเลยนะ
อืม
<laughs> ไป ลงได้แล้ว หยุดฟิน ดับฝันเด็กๆก่อน ลงบ้านกันครับ ทุกคน ดูอะไร
<laughs> ลุกเลยทุกคน
มีเด็กไม่ยอมลงรถนะฮะ
อืม
พี่ตูม พี่ขาม
โอ้ดูดูดูแม่
อ๋อ ให้ดูน้องตูมก่อนนะ ตูมบอกว่า ตูมสิ่งได้ ตูมจะสิ่งเข้าไปเลย โอ้โห ฟินมาก หลับตาพริม โอ้ย ตูมสิหลับแล้วเด้อแม่เด้อ
อืมไอ้อ้วนอืมไอ้อ้วนมันเคี้ยว
เอ่อแม่ครับ คือตูมจะหลับแล้วจริงๆครับ
มันเคี้ยวอ่ะ
ตูมหลับแล้วครับ แม่ครับ ทำไงครับ
<laughs>
ท่านี้ไม่ได้นะลูก
ไม่ได้ครับ
แม่ครับ คือตอนนี้ตูมหลับแล้วครับ
พี่ขาม <laughs> พี่ขามดิ ตูตูมดิตูตูมดิ
โอ้เอ็นดู
อ่า ตูมชอบโมเมนต์นี้ มันกำลังพอดีมันเข้ามันเข้ากับตัวพอดีเนาะ เข้ากับช่องแอร์พอดีเลยอ่ะ หลับแล้ว
หลับแล้วครับแม่ครับ พี่ขามนั่ง ฟินเฟอร์
เวอร์เวอร์วัง
ต้อง ตูมสิหลับอย่างนี้บ่ได้ หลับจริงๆครับผม
ตูมชอบอ่ะ โอ้เอ็นดูอ่ะ
สิงอยู่ในช่องนี้ครับ
เอ็นดู
พี่ครับ อ๋อ
อืมเปลี่ยนแอร์ด้วย
ขอพัดลมเยอะๆครับ
อ๋อเปลี่ยนพัดลมเปลี่ยนเองด้วย อืมอืมอืมอื มันคือแม่มันฟินมากเลย อืม มันเหนื่อยนอนไปมันวิ่งจนเหนื่อยอ่ะ ถามวิ่งจนเหนื่อยใช่ไหมตุ้มวิ่งจนเหนื่อย พอแม่พาขึ้นรถมันก็ง่วงเลยอ่ะ ตูมตูม
ตูมอย่าเพิ่งหลับเนาะ
ตูม ตูมอย่าเพิ่งหลับ
ไปลงไปนอนข้างล่างกันไปนอนในบ้านกัน
ใช่ไหม ตูมอย่าเพิ่งหลับนะแต่พี่ดูสายตาพี่ก่อน <laughs> เคิมแล้ว ตูมอย่าเพิ่งหลับดูสายตาพี่ก่อนเคิม
พี่ก็ไม่ไหวละตูม
ไม่ไหวแล้วหรอ
พี่ขามตูมไม่ไหวแล้ว
โอ้แม
ตูมจอ่ดับแล้ว
พี่ง่วง <laughs> อืมนี่ก็ตัวใหญ่เบิ้มจังเลย
อืม
หนูกินอะไรไปอะตูม หนูเคิมขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าพี่ขามหายไปหนูก็คงกินพี่ขามแม่ ช่วงนี้แมวมือแถวบ้านเราหายไหม โอเคไป